สวัสดีครับทุกคนเจอกันกับผมกิตตินะครับบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณแล้วก็ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับเนาะ มาพูดมาคุยกันถึงแนวทาง เมื่อวานนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่แนวทางที่ผลงานแล้วก็ผลสลากเมื่อวานนิดหนึ่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือเลขท้ายสองตัวก็ผมว่าทุกคนรู้แล้วแหละนะครับออกอะไรเนาะ แต่ก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ผมแบ่งปันไปก่อนที่หวยจะออกแล้วกันนะครับเนาะ แปดเจ็ดสองบนนะครับแล้วก็ สามสิบล่างนะครับเออสามสิบเนี่ย <laughs> ระหว่างที่ไลฟ์สดเมื่อวานเนาะมีผมจำชื่อผู้ติดตามนะครับ ท่านหนึ่งไม่ได้เนาะถามว่า เมื่องวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะ ผม แบ่งปันชุดเลขดับล่างนะครับเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าอะไรพวกนี้แหละนะครับ เก้าสิบเนาะแล้วมันไปตรงกับผลหวยศูนย์เก้านะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนเมื่อวานระหว่างไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็มีสมาชิกผู้ติดตามท่านหนึ่งนะครับถามมางวดนี้ได้อะไรนะครับสำหรับเลขดับล่าง ก็หน่วยล่างก็สามสิบนะครับ แล้วก็สิบล่างก็สาม ก็เลย สามสิบ <laughs> ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเนาะนะครับเอาเลขดับ ไปทำเป็นเลขเด่นนะ ก็ตรงกับผลหวยล่างพอดีนะครับสองงวดติดแล้วนะแนวทางนี้นะครับนะใครจะเอาเป็นแนวทางก็ ก็ได้นะนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม นะครับ ถ้าผมลืมลงแนวทางเลขเลขดับล่างก็ทัก มานะครับผมจะทำคลิปแนวทางแบ่งปันแล้วกันนะครับเนาะ ผลแปดเจ็ดสองนะครับ น่าเสียดายนะครับเลขคาดการณ์ผมเลขวินผมไม่มีเลขสองเนาะ ตัวเน้นเน้นแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดเก้า เนาะ พลาดไปแค่ตัวเดียวนะครับ เรียงลำดับถูกต้องแล้ว <laughs> แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดหกไม่มีแปดเจ็ดสองไม่มีเลขสองเนาะ เลข เลขวินผมหกตัวเนาะหรือเลขคาดการณ์ที่ผมเรียกของผมนี่แหละ เก้า เจ็ด แปด สาม หก หนึ่ง มีเลขเด่นอยู่สามตัวเลยนะ เจ็ด แปด สามครับผมเจ็ด แปด สามเด่นอยู่สามตัวแต่ไม่สามารถ ชนะการแข่งขันนี้ได้นะครับ <laughs> นะไม่มีเลขศูนย์ไม่มีเลขสองนะครับขาดไปสองตัว แต่เลขเลขเด่นผมมาอยู่นะผมแนะนำให้รูดวิ่งนะครับเจ็ดนะครับ คือ รูดวิ่งทั้งบนทั้งล่างอะไรเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ เนาะแต่เลข เออเจ็ดสองไม่อั้นเนาะเจ็ดสองไม่น่าจะอั้นสามศูนย์ด้วยแหละไม่น่าจะอั้น งวดนี้ไม่ออกเลขอั้นไม่ออกเลข ไม่ออกเลขจ่ายไม่เต็มนะ คือผมให้เจ็ดบนนะครับเด่นบนเจ็ดกับหกนะครับเจ็ดเด่นบนหกรองบนนะครับเก้าเด่นล่างแปดรองล่างนะครับแต่ที่ ที่จะให้รูดให้วิ่งเลยเน้นไปที่เลขเจ็ด เจ็ดก็มาอยู่นะนะครับเจ็ดก็มาอยู่น่าเสียดายมาก ส่วนสูตรเดียวกันกับสูตรหวยฮานอยที่ใช้คำนวณหวยฮานอยนะครับ นะ ห้าตัวนะสอง สาม สี่ ห้า หก ก็เด่นเฉพาะเลขสองกับเลขสามนะครับ ไม่มีเลขศูนย์ไม่มีเลขเจ็ดนะ ถือว่าใกล้เคียงครับเลขหกตัวเนาะเด่นไปสามตัว ตัวตัวรูดตัววิ่งก็โอเคอยู่ ส่วนตัวดับ ที่ สมาชิกถามมานะท่านผู้ชมถามมาดับหลักร้อยอะเนาะ ผมให้เลขเก้า เลขเก้าเลขเจ็ดเนาะ เก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยเนาะดับหลักร้อยแล้วก็ดับจริงๆด้วยนะ เอออันนี้ก็ดับจริงๆในงวดถัดไปวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาเนี่ยผมก็จะใช้สูตรนี้อีกนะครับมาดูว่าหวยวันที่สิบวันที่หนึ่งกรกฎาคมมาจับสังเกตด้วยวิธีการเดียวกันนี่แหละ จะมีเลขดับอีกไหมนะครับ เออสูตรเลขเด่นผม สูตรเลขเด่นวันที่สิบหกมิถุนายนย้อนหลังเนาะ ผมให้เด่นสองกับเก้าเนาะ สองก็มาจริงๆด้วยเออ สองก็มาอยู่ นะครับ อันนี้เป็นสูตรย่อยนะครับสูตรย่อยไม่ใช่สูตรไม่ใช่ตัวเลขสรุปตัวเลขสรุปคือเลขหกตัวนั่นแหละเก้า เจ็ด แปด สาม หก หนึ่งเนาะ ตัวอื่นนะครับตัวโอ้โห ยิ่งมาดูข้อมูลที่ผมทำคลิปลงไปเนาะ <laughs> สองหนึ่งศูนย์เก้าแปด นะ สามเด่นหน่วยล่างโอ้โห โอเคครับผมนะ ก็ถือว่าหลุดนะครับ เลขหลุดเลขหลุดแต่ก็ ผมก็ ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะเลขหกตัวเด่นไปสามตัว นะครับ ผมถือว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้านับจากจำนวนตัวเลขที่ให้ไปให้ไปหกเด่นสาม ให้ไปหกสิเด่นสาม นะครับ เฉียดเฉียดอีกแล้วนะครับเจ็ด แปด หกเออแปด เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า ขาดเลขสองตัวเดียว มีตัวไหนอีกนะ ที่เราคุยกันไป สูตรหวยวันศุกร์อะเนาะใครได้ตามคลิปนะครับ ผมให้เด่นเลขแปดเลขหกเลขห้าเนาะแปดก็มาจริงๆ มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเนาะไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนการสนับสนุนกิตติคนคำนวณนะครับ อนอกจากสนับสนุนเป็นทุนทรัพย์นะครับ แล้วนะครับการกดไลค์กดแชร์นะครับท่านใดไม่สะดวกที่จะสนับสนุนเป็นทุนทรัพย์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ได้ทุกช่องทางนะครับจริงๆแล้วผมก็อยากทำ TikTok อยู่แต่ว่า TikTok นี่ค่อนข้างอ่อนไหว <laughs> ผมเคยทำมาแล้วนะ TikTok ทำมาสองรอบแล้ว โดนโดนบล็อกโดนแบนหมดเลยนะครับช่องโดนลบ <laughs> ช่องปิวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยากให้ดูข้อมูล ของผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกห้าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วออกสี่หนึ่งเจ็ดบนนะครับแล้วก็หกหนึ่งล่าง สี่หนึ่งเจ็ดบนแล้วก็ หกหนึ่งล่างนะครับ เอ่อเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า มันจะมีเลขส่งต่ออย่าง อย่างงวดที่ผ่านมางวดเมื่อวานเนี่ยวันที่สิบหก มิถุนายนหกหกเนี่ยนะครับ ออกแปดเจ็ดสองใช่ไหม แปดเจ็ดสอง นะครับแปดเจ็ดสองบนเนาะ เอ่อใครที่ตาม แนวทางผมนะไม่รู้ว่าผมพูดในคลิปหรือเปล่าเนาะนะครับน่าจะพูดอยู่มั้งนะครับ นี่คือผลสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่สิบหกมิถุนายนปีหกห้านะ แปดศูนย์เจ็ดสองเอาแปดศูนย์เจ็ดบนนะครับแล้วก็เก้าสองล่าง จากเลขห้าตัวนะครับ แปดเจ็ดสอง อย่างที่ผมบอกไว้นะ มันสามารถทำเป็นเลขวินได้เลยนะนะครับเลขห้าตัวเนี่ย เข้าชุดสามตัวบนด้วยนะ เนี่ยเออให้มันได้อย่างนี้สินะครับ เดี๋ยวผมมาพูดต่อมาขยายความต่อนะครับในคลิปถัดไปแล้วกัน สำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหนึ่งกรกฎาคมเนาะ เห็นไหมครับแปดศูนย์เจ็ด แล้วก็เก้าสองล่างนะครับของวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าเนาะ ส่วนของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าก็คือสี่หนึ่งเจ็ดบน แล้วก็หกหนึ่งล่าง มีเลขอยู่สี่ตัวเองนะเพราะหนึ่งบนหนึ่งล่างนะครับ โอเค นะแล้วมาค่อยมาเล่าต่อในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ มาสรุปผลงานตัวเองเฉยๆนะครับนะมาเล่า สู่กันฟัง ใครฟังจบก็ยกมือขึ้นด้วย <laughs> เป็นการสนับสนุน อีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ